สวัสดีค่ะ TKP เคจะทำตลอดไป ไม่เคยหนีหายไปช่อง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรากำลังทำการเดินทางไปหัวตะเข้ถึง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี อันนี้ฮะ
ก็หาอะไรกินตรง พญาไทก่อนก็ได้
มีใครจะ explain ได้ไหมคะว่าเราจะไปไหนกัน
จะไปขึ้นรถไฟค่ะ
ค่ะ
ไปลง ลาดกระบังค่ะ
แล้วก็
แล้วก็จะนั่ง อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ
เย้
อันนี้คืออะไรคะ
สอง
สองสองอะไรคะ สองแบบ
สอง หางานอีกแล้ว
สองแถวค่ะ เราคาดว่าเราน่าจะได้ขึ้นรถเที่ยวบ่ายโมงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราแสนดีมาก่อนค่ะ ถ้าไปถึงแล้วอาจจะหาของกินค่ะ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้หิวมาก
ค่ะ
ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวานก่อนตอนเย็นค่ะ
จริงวะเนี่ย
ไม่ ฉันน่าจะตายแล้วอ่ะเราไม่ได้กินข้าว
ค่ะ เธอน่าจะเข้ามาในห้องแบบกระฟัดกระเฟียดด้วยซ้ำโอ๊ย
ตอนนี้เราค้นพบลิงชิมแปนซีนะคะ ที่ถือกระเป๋าได้
แล้วก็กำลังเหวี่ยงกระเป๋า ค่ะ ตาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันหลังจากที่รวมพลครบกันจริงๆแล้วค่ะ ไป
จังเราต้องแบบ
เอา ไง ตอนนี้เรามาถึง
เออ
ที่รอรถไฟ แล้วเราก็
ใช่แล้วค่ะ
กำลังรอ แสนดีอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายคนดูแล้ว ความม่วนสิกำลังจะเกิดขึ้น ใน
ห้า
4 3 2 1
ตุบ
ความม่วนสิกำลังจะเกิดใน 5เอา
เอา
5สิความม่วนกำลังจะเกิดใน5 4 3 2 1ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วตลาด หัวตะเข้
ถึงแล้วค่ะ
เย้ หัวตะเข
หัวตะเข้
ค่ะ เย้เราเจอจระเข้แล้วด้วยเย้
อยู่ตรงนู้น
ใช่ ครับ ก็ความจริงมีเพื่อนเยอะกว่านี้แต่ว่าก็ถ่ายตอนอยู่กันสองคนตลอด น้ำอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ ราคาก็ไม่แพง
ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำอะไรกันต่อ ครับ
เห็นของกินน่ากินเราก็หิวแล้วอะ
ระหว่างนี้เรารอเพื่อนช้อปปิ้ง
อันนี้เป็นเครื่องดื่มจากร้าน ของติ๊กตันแต่ตอนนี้น้ำหมดแล้ว
น้ำแข็งอร่อยมาก เธอเอาอีกแล้วเหรอ
อร่อยมาก
ในที่สุดก็มีสาววาดเข้าร่วมเฟรมแล้ว นี่นะคะคือสาววาด เราไม่ได้มีแค่ชีเทียพีและน้องแสนดีอย่างเดียวนะคะ
เธอไม่ถ่ายบรรยากาศเลยเธอถ่ายแต่คน
โอ๊ยแล้วไม่ยืนบัง
อย่าวีนครับทุกคนอย่าวีนครับ
จริงครับอย่าวินครับ
บ้านสวนน่ารัก
รีวิวหน่อยค่ะ
ต้องให้เจ้าของร้านรีวิว
เจ้าของร้านค่ะรีวิวให้หน่อยค่ะว่าร้านนี้เป็นยังไงบ้าง
อันนี้นะคะก็จะเป็นนี่ค่ะมีสามแก้ว ก็จะมีแบบนี้นะคะตัดไว้ให้ แล้วก็ให้ระบายสีลายนี้เป็นตัวอย่างผลงานนะคะ แล้วก็
อันนี้ใช่ค่ะ
นี่บ้านปูอาร์คค่ะน่ารักมาก
นะคะค่ะ
อันนี้เป็นแบบมีน้องพระจันทร์อันนี้น้องคนนี้กำลัง อ้าปากแบบ เอ้ย
<laughs>
เฮ้ยยัง
ออกแนว
โชว์จระเข้วันนี้เราจะโชว์อะไรคะคุณหน่อย
อันนี้เป็นจระเข้สามพรานรอบที่2ค่ะตอนบ่าย 2
นี่ค่ะ เริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลยครับจระเข้อาปากนะครับ
มันจะงับ
ไม่งับครับไม่ครับเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยครับเข้า
ปัญญาอ่อนจริง
สวัสดีค่ะ ก็ เรามาเที่ยวตลาดหัวตะเข้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังจะกลับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ เอ้า
วันนี้เราขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
อันนี้ เอา <laughs> อันนี้ไม่ใช่การนำเสนอแต่อย่างใดนะคะ
ค่ะ
เธอก็
ใช่ค่ะ
นี่นะคะตลาด
พันไปที่นั่นดิ
นี่ค่ะ นี่
หัวตะเข้นะคะ
เอาเงินขึ้นหน่อยค่ะ
เงิด <laughs> เงิดขนาด
นี่ค่ะ
ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบา
เย้
ย